สวัสดีครับวันนี้ทักทายกันนะฮะ2 มิถุนายน 2560 ครับ ช่วงนี้หลายคนอาจจะดูเหงาๆนะฮะฟุตบอลลีกใหญ่ๆของโลก เตะจบฤดูกาลไปแล้วจะเหลืออีกคู่สำคัญคู่เดียวก็คือคู่ชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ระหว่างยูเว่ยูเวนตุสกับ เรอัลมาดริดเรอัลมาดริดภายใต้การนำของ พี่เหม่งซีนาดีนซีดาน น่าสนใจมากน่าดูมากแต่สำหรับแฟนบอลชาวไทยซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นแฟน ทีมอังกฤษนะฮะแมนยูลิเวอร์พูลเชลซีอาร์เซนอลแมนซิ แล้วแต่ เราก็จะไม่ค่อยได้มีความผูกพันลึกซึ้งอะไรอยากเชียร์ สองทีมนี้สักเท่าไหร่แต่ก็น่าดูฮะเป็นคู่ชิงที่สมศักดิ์ศรีมากๆ ไหนๆก็พูดถึงเรื่องต่างประเทศแล้วมีอีกเรื่องหนึ่งน่าสนใจเพิ่งผ่านพ้นไปกลางดึก บ่าย 3 โมง บ่าย 3 โมงตามเวลาสหรัฐตรงกับบ้านเราประเทศไทย ตี 2ฮะ ท่านประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ ฉีกสัญญาข้อตกลงว่าด้วยการลดสภาวะโลกร้อนข้อตกลงปารีส ฉีกไปเรียบร้อยนะฮะ เพราะทางสหรัฐอเมริกาบอกว่าเจ้าสัญญาที่ว่านี้ ซึ่งทำไว้ตั้งแต่ปี 57-58 เนี่ยนะฮะเจ้าสัญญาที่ว่านี้มันเหมือนเป็น กรอบมาครอบมาห้ามสหรัฐอเมริกาจะพัฒนาเดินหน้าอุตสาหกรรมต่างๆนานาเนี่ยก็ไม่สามารถทำได้อย่างเหมืองถ่านหินพอมีกฎหมายเรื่องนี้ออกมาก็ทำให้เหมืองถ่านหินเนี่ยไม่สามารถที่จะทำได้เต็มศักยภาพคนก็ตกงานกันไปสหรัฐได้บอกว่าแบบนี้ไม่ดีแน่อันนี้เรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ประเทศร่ำรวยอย่างสหรัฐอเมริกาต้องจ่ายเงินเข้ากับกองทุนโลกสีเขียวเนี่ย คือโดยสัดส่วนแล้วเนี่ยกับประเทศเขาใหญ่ไงอุตสาหกรรมเขาใหญ่รายได้เขาเยอะเขาก็เลยต้องจ่ายเยอะ หากไปเทียบกับประเทศเล็กๆสหรัฐบอกว่าจ่ายเยอะ แม้จะเป็นอุตสาหกรรมใหญ่ประเทศใหญ่แต่ไปเทียบกับประเทศเล็กเนี่ยเขาก็ต้องจ่ายเยอะจ่ายเยอะแบบนี้ เขาบอกไม่ยุติธรรมฮะดังนั้นโดนัลด์ทรัมป์ประกาศเรียบร้อยตั้งแต่ตี 2ที่ผ่านมาตามเวลาบ้านเราประเทศไทย ฉีกข้อตกลงปารีสเรียบร้อยแล้วจากนี้อเมริกาจะทำอะไรก็ได้ฮะจะทำเหมืองทำมลภาวะมลพิษอะไรก็ได้ จริงๆแล้วสัญญาข้อตกลงนี้มีประเทศแทบจะทั่วโลกเลยนะลงนามในสัญญาด้วยนะฮะสหรัฐอเมริกาก็ลงนามในยุคของท่านบารักโอบามาอดีตประธานาธิบดีสหรัฐนะฮะแต่มาฉีก ด้วยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ บอกแล้วท่านทรัมป์ไม่ธรรมดาเป็นมนุษย์ที่ ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับเดินหน้าต่อไป แต่ท่านผู้ชมเพื่อนๆก็ต้องทราบก่อนว่าเรื่องของภาวะโลกร้อน นี่เรื่องจริงนะฮะ เรื่องของ ระดับน้ำที่มีปริมาณสูงขึ้นเรื่อยๆจากน้ำแข็งขั้วโลกละลายทำให้น้ำทะเลเนี่ยมีระดับสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ย เป็นอย่างนี้เรื่องจริง ก็เกิดขึ้นจริง นะฮะถ้าน้ำทะเลสูงขึ้นโอกาสที่จะท่วมพื้นดินเนี่ยก็มีมากขึ้นเรื่อยๆจริงๆอุณหภูมิโลก หากเทียบในอดีตอุณหภูมิโลกปัจจุบันเนี่ยมีค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้นทุกปี นี่ทางวิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วนี่ก็เรื่องจริงดังนั้นโลกใบนี้หลายๆประเทศเขาก็เลยพยายามที่จะหาวิธีการมาลด สภาวะโลกร้อน ทำให้มันดีขึ้นไม่ได้ก็อย่างน้อยไม่ให้มันแย่ลงไปกว่านี้ทั่วโลกเขาก็เลยจับไม้จับมือกันนะฮะร่วมไม้ร่วมมือกันในการที่จะ ลดสภาวะโลกร้อนแต่ ไม่ใช่สหรัฐในยุคนี้ฮะท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ America First ใช่ไหม ทำอะไรก็ได้เพื่อให้อเมริกาเนี่ย มาก่อนอเมริกายิ่งใหญ่ จะฉีกกฎกติกาอะไรก็ได้เปรียบเทียบง่ายๆเลยสมมติท่านอยู่ในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งท่านต้องจ่ายค่าส่วนกลางซึ่งทุกคนก็ต้องจ่ายแต่สหรัฐอเมริกาบอกว่าอยู่หมู่บ้านนี้แต่ฉันไม่จ่าย แล้วไม่มีใครทำอะไรเขาได้วันนี้เรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วจริงๆนะครับ สหรัฐกับ จีน เป็นสองประเทศ ที่มีการที่ประเทศของเขานะฮะปล่อยมลภาวะออกมา มากที่สุดสร้าง สภาวะปรากฏการณ์เรือนกระจกเนี่ยมากที่สุดเอาแค่สองประเทศ สมมุติโลกเรา มี มลพิษ 100% จีนกับสหรัฐสองประเทศเนี่ยปล่อยมาแล้วกินสัดส่วน 38% ฮะ โลกของเรามีประเทศถ้าจำไม่ผิด196 197 ประเทศแต่แค่ไอ้สองชาติเนี้ย เขาปล่อยภาวะปล่อยมลพิษออกมาเนี่ย 38% ถือว่ามหาศาลมากแล้ววันนี้สหรัฐบอกว่ายังไงก็จะเดินหน้าต่ออุตสาหกรรมหนักอุตสาหกรรมที่มีมลภาวะต่างๆนานาเขาก็จะเดินหน้าต่อเขาจะไม่สนใจเรื่องของกฎกติกามารยาทในการลดสภาวะโลกร้อนอีกแล้วนี่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับแต่ที่น่ารักทิ้งท้ายสักนิดนึงบริษัทห้างร้านธุรกิจยักษ์เล็กยักษ์ใหญ่ต่างๆทั้งในสหรัฐและอยู่ภายใต้การดูแลของสหรัฐเนี่ยปรากฏว่าเขาจะสวนทางกับสหรัฐฮะอย่างที่ผมบอกไว้เรื่องโลกร้อนเรื่องจริงเรื่องน้ำทะเลสูงขึ้นเรื่องจริงเรื่องอุณหภูมิสูงขึ้นเรื่องจริงทุกคนตระหนักเรื่องนี้ดีดังนั้น ภาคอุตสาหกรรมยักษ์เล็กยักษ์ใหญ่เนี่ยเขายังยืนหยัดว่าเขาจะพยายามลดสภาวะโลกร้อนแม้ทางการแม้ทางรัฐบาลจะพูดอีกเรื่องหนึ่งก็ตามอย่าง Apple ที่ท่านรู้จักดีนะฮะ Apple iPod iPhone iPad นี่แหละครับเขาก็บอกว่าเขาก็จะพยายามใช้เรื่องของพลังงานหมุนเวียน ให้ได้มากที่สุดเพื่อลดการเกิดก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์คาร์บอนไดออกไซด์เพื่อลดการใช้พลังงานที่เกินความจำเป็นประเทศต่างๆนานาเนี่ย เขาก็ออกมาประณามกับเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับสหรัฐก็เดินหน้าต่อกับเรื่องดังกล่าวนี้แต่ในอีกฝากฝั่งหนึ่งภาคธุรกิจประเทศอื่นๆยังคงจับมือกันเหนียวแน่นในการที่จะรับมือและช่วยกันลดสภาวะโลกร้อนก็หวังประเทศไทยคงจะได้ร่วมไม้ร่วมมือกับเขาด้วยเช่นเดียวกันนะครับวันนี้มาทักทายกันในเรื่องของสภาวะโลกร้อนเรื่องร้อนๆที่ทำให้โลกจะร้อนขึ้นนะฮะจากการกระทำของโดนัลด์ ทรัมป์ครับ